สิบ อันดับ สัตว์ที่เสียงดังที่สุด อันดับที่ สิบ กบ blue frog อเมริกาเหนือ เจ้ากบตัวนี้นะครับ มันสามารถที่จะร้องเสียงดังได้ถึง ร้อยสิบเก้า เดซิเบลนะครับ นั่นมันดังกว่าคอนเสิร์ตอีกนะ อันดับที่ เก้า จักจั่นแอฟริกา มันสามารถร้องได้เสียงดังถึง ร้อยยี่สิบ เดซิเบลนะครับ นั่นมันพอๆกับเสียงตอนเครื่องบินออกตัวเลยนะ อันดับที่ แปด แมวน้ำช้าง เสียงของแมวน้ำช้างเนี่ยสามารถดังได้มากถึง ร้อยยี่สิบหก เดซิเบลเลยครับ ดังกว่าเสียงเลื่อยยนต์อีกนะ อันดับที่ เจ็ด นกกระตั้วโมลักคัน ร้อยยี่สิบเก้า เดซิเบล นั่นมันพอๆกับเสียงไซเรนของรถพยาบาลหรือรถดับเพลิงเลยนะ อันดับที่ หก นกแก้วคาคาโป ร้อยสามสิบสอง เดซิเบล ดังพอๆกับเสียงเครื่องขุดเจาะพื้นเลยครับ อันดับที่ ห้า ถึงอันดับที่ หนึ่ง ติดตามต่อ part หน้าครับ